ต้น
A B C E N มดค่ะ
ค่ะไปท่องเลยค่ะเอาท่องตรงไหนคะ
E N มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F fish ปลา G กันปืน H cat หมวก I ink หมึก J แก๊กเหยื่อ K ไคแวว L นั่นสิงโต M เป็นคนผู้ชาย
อืม
N นกจมูก O ออกหรือชมพู่ P pen ปากกา V พิมพ์ราชินี R และหนู S ชนิดงู T toy ของเล่น U uncle ลุง V เวลูตู้ V ปีก F ไฟโฟหน้าฝรั่ง Y โยโย่ลูกปีก Z zoo สวนสัตว์
เก่งมากเลยค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะแล้วท่องอะไรต่อท่องอะไรต่ออีก
มีอะไรท่องอีกไหมคะ
ตา
อันเดิมค่ะ M N มด มี N Apple เลยนะ
นี่คืออะไรคะ
A N มด
B bird นกมีแค่ A B C อย่างเดียวเล็บนี้อะค่ะเล่ม
เรื่องนี้
มีแต่ A B C เหรอคะหนูก็ท่องสิ
แต่นี้มัน
A B C
ไม่ที่
A B C ให้เพื่อนๆฟังแล้ว
เป็น
ถ้ามันร้องเป็นเพลงอะ
A B C
A B C D E F G เนี่ย
ร้องเป็น เพลงร้องยังไงคะ
อันนี้มีปลาไหล
มีปลาไหล
ปลาไหล
มีกบ
ปลาไหลด้วย
A
อบอบมีปลา
ไม่ที่ A B C ที่หนูเรียนมาน่ะครูสอนให้ท่องยังไงคะ
A B C D E F G S มีหนู
S อะไร
A B C A B C D E โอ้ยหมดแล้ว
อ้าวท่องดีๆสิ
A B C D E F G S I J L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know what A B C เฮ็ดทำวันดูสิ่ง with me มีสบู่ มีขวดนมไปให้เบบี
นี่อะไรคะ
อันนี้พ่อ
โอ่ง
โอ่ง
องภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ไม่ท่อง A B C อีกแล้วเหรอ เอาท่องใหม่ที่ A N มดอะไรสิเอาใหม่เอาเริ่มใหม่สิ
A N มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F fish ปลา G กันปืน H cat หมวก I ink หมึก J แก๊กเหยื่อ K ไข่ว่าว L สิงโต M เป็นคนผู้ชาย N นกจมูก O ออกเลยชมพู่ P pen ปากกา V พีราชินี R และหนู S ชนิดงู T toy ของเล่น U uncle ลุง V เวโรตู้ U ปิงปิ F ไฟโฟหน้าฝรั่ง Y โยโย่ลูกปีก Z Zoo สวนสัตว์
โอ้โห Z zoo สวนสัตว์เหรอคะ ฝาก มาพูดดีๆก่อนค่ะ ฝาก
ฝากกดติดตามให้ต้นข้าวด้วยนะคะ
ตาม เพื่อเป็นกำลังใจ
บาย ให้ต้นข้าวด้วยนะคะ bye bye
กดแชร์ให้ต้นข้าวด้วยนะคะ
กดแชร์ให้ต้นข้าวด้วยนะคะ bye bye
จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ